สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์บ้านสวนนะครับ วันนี้ ก็ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะครับ ก็จะได้มีการเตรียมนะครับ ทำตุ้มนะครับ เพื่อไว้ตอนฝรั่งนะครับ ฝรั่งของเราก็เป็นฝรั่งสายพันธุ์ หงเป่าซือนะครับ หงเป่าซือครับ มีแม่พันธุ์อยู่ 5 ต้น นะครับ 5 ต้นก็ ต้นใหญ่แล้วครับ ได้ ออกผลออกลูกออกผลเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ จะมีการตอนนะครับ เพื่อจะขยายพันธุ์นะครับ พร้อมกับจำหน่ายนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเรานะครับ เพราะต้นพันธุ์เรามีแค่ 5 ต้นเนี่ยนะครับ เราจะมีเป้าหมายในการตอนเนี่ย 200 กิ่งนะครับ ซึ่งเราตอนไปแล้ว นะฮะ50 กิ่งนะครับ ที่เหลือก็ 150 กิ่ง นะฮะ ตอนนี้ก็ได้มีการตระเตรียมนะครับ โดย ใช้ กาบมะพร้าวนะฮะกาบมะพร้าวแช่น้ำนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้แห้งหมาดๆนะครับ ผมแช่ได้ 2 วัน นะครับ แช่ได้ 2 วัน วันนี้ก็จะทำตุ้มนะครับ ซึ่งบางส่วนเราก็ได้ทำไปแล้วนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับนี่ทำไปแล้วนะครับ ไว้ตอนนะครับ โดยใช้ถุงเนี่ยฮะ3 คูณ 5นะครับ ถุงนี้3 คูณ 5เราก็จะเริ่ม ทำตุ้มกันนะครับทำตุ้มนะครับ โดยการกรอกนะฮะ กรอกนี่นะครับ กับมะพร้าวชุ่มๆเนี่ยนะครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็มัดไว้นะเตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ คิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ก็จะเริ่ม มีการไปเขาเรียกอะไรละฮะไปขูดกิ่งนะฮะไปขูดกิ่ง ไปปากกิ่งเพื่อที่จะเตรียมไว้ตอนพรุ่งนี้เช้า หมายถึงว่าเอาตุ้มเนี่ยไปหุ้มพรุ่งนี้เช้า นะครับ จะเป็นยังไงก็ ดูเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม กรอก นะฮะเพื่อทำตุ้มกันก่อนนะครับ เชิญติดตามนะครับตุ้มเนี่ยนะครับเราจะใช้ถุงขนาด3นะฮะ3 คูณ 5นะครับ3 คูณ 5แต่ว่า มะพร้าวเนี่ยนะครับเนี่ยนะ กับเปลือกมะพร้าวเนี่ย เราได้แช่น้ำไว้แล้ว2 วัน นะครับ2 วัน นะตอนนี้ก็กำลังดีเลยครับเนี่ยน้ำเพิ่งเนี่ยหยดนิดๆเนี่ยฮะใช้ได้ นะ ก็เรามีการ ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ทำไว้เรียบร้อยแล้วบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการ ทำตุ้มเนี่ยประมาณ 150 ประมาณ 150 เพราะว่าเราตอนไปแล้ว 50 ต้น 50 กิ่ง นะครับ ก็ ทดลองดูนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับ ก็ใส่ถุง ยัดเข้าไป แล้วก็กดให้มันแน่นๆ เนาะ นะ ประมาณนี้ครับ รวบหัวเลยครับ วับ มัด ด้วยเชือกฟาง มัดด้วยเชือกฟาง ให้แน่นเลยครับ น้ำจะได้ไม่ออก ครับ เสร็จนะครับเรียบร้อย ทำดูต่ออีกอันหนึ่งครับ นะครับ ผมต้อง <laughs> คือคนเดียวแหละครับก็ตั้งกล้องไปด้วยนะครับ ชีวิตอันแสนสุข ที่อยู่ในสวนลุงพันนะครับ พื้นที่ตอนนี้อากาศดีมากนะอากาศครึ้มมากเลยครับ เมื่อคืนฝนตก แรง ตกแรงมาก ตอนนี้เช้าก็ ยังไม่เห็นแดดเลยครับ ครึ้มตลอดนะครับผมไม่แน่ใจว่า พายุเข้าหรือเปล่า ก็เป็นโอกาสดี เราก็มานั่งทำ นะมาทำตุ้มทำมะพร้าวเตรียมไว้ตอนเลยที่นะฮะ เห็นไหม ทำไม่ยากทำไม่ยาก ง่ายๆง่ายๆครับ เดี๋ยวเวลาตอนก็ว่าอีกทีหนึ่งเนาะ รวบปึ๊บ เก็บมา มัดปึ๊ดนั่น วับ ให้แน่น ปึ๊บ เรียบร้อยปึ้ม โอเคไหมครับ แล้วนะครับก็ ห่อตุ้มไปได้120ตุ้ม นะครับนี่ ตอนนี้ก็เหลือกาบมะพร้าวแช่น้ำอยู่หน่อยเดียวครับ น่าจะไม่พอ150นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีการ แช่มะพร้าวใหม่ นะครับแต่ที่เหลือนี่ก็ ที่ห่อไปแล้วก็เตรียมที่จะ ตอนนะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับผม โอเคครับ โปรดติดตามตอนต่อไปของลุงพันธ์นะครับ ในการตอนกิ่งนะครับ พันธุ์ฝรั่งหงเป่าซือนะครับ สายพันธุ์หงเป่าซือ คลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของผู้รับเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ กับผู้ที่ไม่ต้องการ นะครับ หรือให้ผิดที่ผิดคนนะครับ การให้ ก็ย่อมไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความหมาย นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ